โอเคครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนเพิ่มยอดไลค์นะครับของคลิปวิดีโอใน tiktok นะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่โพสต์คลิปวิดีโอไปแล้วนะครับเรามียอดไลค์น้อยนะครับและอยากจะเพิ่มยอดไลค์นะครับก็สามารถมาทำตามผมได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยผมจะเข้ามาที่เว็บไซต์นี้นะครับ คุณผู้ชมก็สามารถคลิกลิงก์ที่ใต้คลิปเพื่อเข้ามาก่อนได้เลยนะครับ เราก็จะเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ kmmkth.com กันแล้วนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยสมัครสมาชิกนะครับก็ให้คลิกมาที่สมัครสมาชิกกันเลยนะครับ เขาจะมีเราใส่ชื่อผู้ใช้งานอีเมลชื่อจริงนามสกุลแล้วก็รหัสผ่านนะครับแล้วก็ยืนยันรหัสผ่านด้านล่างตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็ติ๊กที่2ช่องนี้นะครับแล้วก็กดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับ หรือใครที่ไม่อยากกรอกข้อมูลที่ยุ่งยากก็สามารถสมัครใช้งานด้วยบัญชี Google หรือว่า Gmail ในเครื่องตัวเองได้นะครับก็คลิกที่ด้านล่างตรงนี้ไปนะครับ พอเราสมัครใช้งานกันเรียบร้อยแล้วนะครับก็กดย้อนกลับมานะครับ สำหรับคนที่สมัครใช้งานด้วย Google ก็ลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างนะครับสำหรับคนที่กรอกข้อมูลสมัครใช้ก็ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ไปนะครับ เราก็ได้เข้ามาในเว็บไซต์ kmmkth.com กันแล้วนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับเราก็มาดูที่ด้านบนตรงนี้ก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้บริการนะครับ อาจจะมีตั้งแต่ Facebook นะครับ IG TikTok YouTube แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ ในส่วนวันนี้เราจะไม่ใช้ในส่วนของแพลตฟอร์ม TikTok นะครับก็คลิกเข้าไปนะครับ เราก็มาดูที่หมวดหมู่นะครับวันนี้เราต้องการจะเพิ่มยอดไลค์หรือว่ายอดหัวใจนั่นเองนะครับก็เลื่อนมาด้านล่างนะครับแล้วก็เลือกมาที่เพิ่มหัวใจเลยนะครับ แล้วก็มาดูที่บริการกันต่อนะครับในบริการจะมีอยู่หลายบริการเลยนะครับจะมีความเร็วแล้วก็เรทราคาของบริการที่แตกต่างกันไปนะครับตรงนี้ก็เลือกได้เลยนะครับว่าจะเลือกใช้เป็น บริการตัวไหนนะครับ ผมจะเลือกเป็นบริการตัวที่2ตรงนี้เลยนะครับ พอเราเลือกบริการกันแล้วด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นคำอธิบายของบริการนะครับ ต่อมาในส่วนของลิงก์ก็ให้กลับไปที่ TikTok แล้วก็มาที่คลิปวิดีโอที่เราต้องการจะเพิ่มยอดไลค์นะครับแล้วก็คัดลอกลิงก์ของคลิปด้วยการกดที่แชร์ตรงนี้แล้วกด Copy ลิงก์นะครับ แล้วกลับมาที่เว็บไซต์แล้วก็นำลิงก์มาวางนะครับ ในส่วนปริมาณเนี่ยอยากเพิ่ม ยอดไลค์หรือว่ายอดหัวใจเท่าไหร่ก็ใส่ได้เลยนะครับผมจะใส่ไปที่100นะครับ พอเราใส่กันไปเรียบร้อยค่าบริการเขาก็จะคำนวณให้เราด้านล่างตรงนี้แล้วนะครับคุณผู้ชมก็แค่กดสั่งซื้อไปนะครับ พอเรากดสั่งซื้อกันมาแล้วนะก็จะขึ้นแบบนี้นะครับเราพบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ ต่อมาก็ให้มาดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อนะครับอันในหน้านี้ก็จะมีเลขออเดอร์ที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบริการที่เราเลือกมาเราก็จะเป็นลิงก์แนบของคลิปวิดีโอที่เราใส่เข้ามาเนี่ยครับตรงนี้ก็แนะนำให้คลิกเข้าไปเพื่อเช็คดูด้วยนะว่าลิงก์คลิปวิดีโอถูกต้องหรือเปล่าเนี่ยถ้าใส่มาไม่ถูกต้องเนี่ยยอดไลค์ก็จะไม่เพิ่มขึ้นมานะครับ ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นวันเวลาที่เรากดสั่งซื้อไปเราก็จะเป็นสถานะของเว็บไซต์นะครับตอนนี้ขึ้นว่าเราดำเนินการนะครับ ในระหว่างที่รอเว็บไซต์ดำเนินการนะครับสำหรับผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์กันแล้วนะครับ และเกิดมีจำนวนเงินในเว็บไม่เพียงพอนะครับหรือว่าเพิ่งเข้ามาใช้งานใหม่นะครับอาจจะยังไม่เคยเติมเงินกันเลยก็ให้คุณผู้ชมกดมาที่เมนูเติมเงินนะครับ ในเมนูเติมเงินก็จะมีเลือกหลายช่องทางเนี่ยช่องทางแรกก็จะเป็นการสแกน QR Code นะครับ อันนี้สามารถเติมได้ทุกธนาคารเนี่ยแล้วก็เติมขั้นต่ำที่ 1 บาทนี้นะครับ ต่อมาช่องทางที่ 2 จะเป็นช่องทางอั่งเปา Wallet นะครับ ช่องทางที่ 3 จะเป็นช่องทางชิวเพย์นะครับจะมีอีกหลายช่องทางให้เราเลือกใช้งานนะครับ ช่องทางที่4นะครับก็จะเป็นช่องทางคริปโตนะครับ ในช่องทางนี้ก็สามารถเติมได้ถึง 2 สกุลเงินนะครับ อาจจะเป็นเงินไทยกับดอลลาร์ตรงนี้ก็เลือกเติมกันได้นะครับ และช่องทางสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นช่องทาง TrueMoney Wallet นะครับ และในทุกช่องทางของเขาจะมีคำแนะนำในการเติมเงินนะครับด้านบนแบบนี้นะครับ คุณผู้ชมเลือกเติมช่องทางไหนก็อย่าลืมอ่านคำแนะนำก่อนที่จะเติมเงินกันด้วยนะครับ ต่อมานะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวผมก็จะพาคุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ TikTok กันเลยนะครับ ตัวนี้ยอดไลค์เนี่ยมีอยู่ที่ 75 ไลค์เนี่ยเดี๋ยวผมจะลองกด refresh หน้าจอเนี่ยเพื่อดูว่ายอดไลค์เนี่ยเพิ่มขึ้นมาแล้วหรือยังนะครับ ตัวนี้ยอดไลค์ของเราก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วเนี่ยก็ขึ้นมาถึง 285 ไลค์กันแล้วนะครับ ก็ถือว่าขึ้นมาเร็วมากๆเลยนะครับแล้วก็ได้สั่งซื้อไปไม่นานเลยนะครับแล้วก็อาจจะมียอดขึ้นเกินมาด้วยเนี่ยก็ไม่ต้องตกใจไปเนี่ยเพราะทางเว็บก็มีการแถมเราด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นบริการที่ดีแล้วก็คุ้มค่ามากๆเลยนะครับ ต่อมานะครับพอยอดไลค์ขึ้นกันแล้วก็กลับมาที่เว็บไซต์กันเลยนะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดเนี่ยที่อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์เหมือนกันนะครับก็ให้กดมาที่เมนูแนะนำเพื่อนตรงนี้นะครับแล้วก็มากดคัดลอกลิงก์นะครับตรงนี้แล้วแชร์กับเพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักได้เลยนะครับ โดยที่ให้เพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์ผ่านลิงก์ที่คุณผู้ชมแชร์ให้นะครับตรงนี้แล้วก็คุณผู้ชมก็แยกตาค่าแนะนำกันด้วยนะครับถึง 5% กันเลยนะครับ หากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานแล้วเกิดติดปัญหาในการใช้งานหรือว่ามีปัญหาในการสั่งซื้อนะครับก็ให้กดกลับมาที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่กันเลยนะครับ แล้วก็มาที่เมนูติดต่อมินตรงนี้กันเลยเขาก็จะมีเลือกติดต่อมิน2ช่องทางนะครับจะมีเป็นตัวช่วยเหลือแล้วก็ช่องทางไลน์เนี่ยตรงนี้ถ้าเกิดว่าติดปัญหาอะไรก็เลือกติดต่อมินกันได้เลยนะครับ แล้วสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็มีข้อมูลมาบอกกับคุณผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดเนี่ยที่สนใจจะใช้งานเว็บไซต์เนี่ยผมก็ได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับ ก็สามารถเข้าไปใช้งานกันได้เลยนะครับตอนคลิปนี้เนี่ยก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านกันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ